ต้องมีสักวันต้องมีสักวันท่องคำเติมฟันปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกลวันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงมานเพียงใดหัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนรวมทาคือเธอที่หวังถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมนเพราะยังมีเงาของเขาเข้ามาปะปนให้คอยกังวลให้ทนบนทางไฟฝัน จะรอวันเนพราะวันที่ฝันเป็นจริงได้ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมันมีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกันไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวันจะเดินตามฝันไม่ท้อไม่วันด้วยแรงที่มีขอเพียงเธอรออย่าลาอย่าร้างไม่ตรีเป็นคู่ชีวิในยามที่มีวันนั้น